เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้าง
สวัสดีค่ะ การประสานความร่วมมือ ยึดถือความซื่อสัตย์สุจริต เป็นค่านิยมที่พวกเรายึดถือเป็นแนวปฏิบัติกันค่ะ พวกเราจะร่วมมือกันมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของสุพรรณบุรีเขตสามค่ะ ท่านดรอำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ท่านกล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา ทุกโครงการ ทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จะต้องนำผลงานออกเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ นี่คือรายการ Oxygen of Education ข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ออกอากาศทางช่อง YouTube ทุกวันจันทร์ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ รายการนี้เป็นเวทีให้ทุกโรงเรียน ได้จัดทำ วี ที อาร์ ความยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที โดยส่งผลงานไปที่กองบรรณาธิการข่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขตสาม ผ่านทางช่องทางไลน์ของคุณพฤทธิ์ทองทัพ คุณมนทามาลิทอง คุณคณิษฐาเอี่ยมสำอาง คุณณัฐนรีนันท์เทพวงศ์ และคุณวรพานวิบูลย์สุวรรณค่ะ ถ้าหาก วี ที อาร์ ของโรงเรียนใดมีคุณภาพและเกิดประโยชน์ ทางรายการจะส่งไปออกอากาศในรายการพุธเช้าข่าวสพทต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะทางรายการของเราเนี่ยจะคัดเลือกผลงานนะคะ ที่ทางโรงเรียนส่งมาเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติต่อไปค่ะ และในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวจากรายการ เอส พี บี สาม Fresh New Oxygen of Education จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม พบกับกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์นะคะ กลุ่มบริหารงานการเงิน เปิดให้บริการจ่ายเงินตามโครงการ One Stop Service คือค่ารักษาพยาบาลและค่าการศึกษาบุตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น และเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น โดยผู้ประสงค์จะขอเบิกเงินสวัสดิการตามโครงการ ต้องยื่นเอกสารหลักฐานได้ที่กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์นะคะ ขั้นตอนการปฏิบัติในการเบิกเงินสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล หนึ่ง ท่านจะต้องกรอกแบบฟอร์มคำขอเบิกเงินสวัสดิการตามแบบ เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง ให้ครบถ้วน หลักฐานที่ใช้ประกอบการขอเบิก สำเนาใบทะเบียนสมรส กรณีเบิกให้สามี ซึ่งนามสกุลไม่ตรงกันและใช้นางสาว สำเนาสูติบัตร หรือสำเนาทะเบียนบ้านของบุตร กรณีเบิกให้บุตรซึ่งนามสกุลไม่ตรงกัน และผู้ขอเบิกใช้นางสาว ใบเสร็จรับเงินที่ทางโรงพยาบาลออกให้ จะต้องมีรหัสการเบิกของกรมบัญชีกลาง เพื่อตรวจสอบรายการเบิกจ่ายตามอัตราที่กำหนด ใบเสร็จรับเงินค่ารักษาพยาบาลจะต้องมีอายุหนึ่งปี นับจากวันที่ลงนามในใบเสร็จ กรณีที่ข้าราชการครู ลูกจ้างประจำเป็นผู้เบิก ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้อนุมัติการเบิก กรณีผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้เบิก ให้รองผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้อนุมัติการเบิก และหากรองผู้อำนวยการโรงเรียนไม่มี ให้เจ้าหน้าที่การเงินของโรงเรียนที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร เป็นผู้อนุมัติการเบิกตามข้อห้าคือคำขออนุมัตินะคะ ผู้ขอเบิกลงลายมือชื่อรับเงินในช่องผู้รับเงินตามข้อหก กรณีมารับด้วยตนเองไม่ได้ให้ทำหนังสือมอบฉันทะให้มารับแทน พร้อมแนบเอกสารสำเนาบัตรประชาชน พร้อมรับรองสำเนาถูกต้อง ทั้งผู้มอบและผู้รับประกอบการขอเบิกเงินค่ะ ส่วนขั้นตอนการปฏิบัติในการขอเบิกเงินสวัสดิการการศึกษาบุตร ท่านจะต้องกรอกแบบฟอร์มคำขอเบิกเงินสวัสดิการ การศึกษาบุตรตามแบบ เจ็ดสองสองสาม ให้ครบถ้วน หลักฐานที่ใช้ประกอบการขอเบิก ใบเสร็จรับเงินที่ออกจากสถานศึกษาให้แนบประกาศจัดเก็บของโรงเรียน วิทยาลัย มหาวิทยาลัย เกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการศึกษาและค่าธรรมเนียมอื่นๆ เพื่อตรวจสอบรายการที่เบิกตามระเบียบการเบิกเงินสวัสดิการการศึกษาบุตร ใบเสร็จรับเงินมีอายุหนึ่งปี นับจากวันเปิดภาคเรียน บุตรที่สามารถนำมาเบิกค่าการศึกษาบุตรต้องมีอายุตั้งแต่ สาม ปีบริบูรณ์ถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์
คือสร้าง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสามมีความห่วงใยกับข้าราชการและลูกจ้างประจำที่จะได้เกษียณอายุในวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนทั้งห้าสิบสองราย
ท่านผู้บริหารนะครับ ท่านมีผอกลุ่มด้วยนะ <laughs> แล้วก็ข้าราชการครูนะครับแล้วก็บุคลากร นะครับลูกจ้างทุกท่านนะครับ ดีใจนะครับดีใจที่ได้มาคุยด้วยคือผมมีความรู้สึกว่าเวลาได้มาคุยกับ บุคลากรที่จะเกษียณเนี่ยเพราะว่าคนที่ อยู่ได้ถึงเกษียณ นะครับอย่างน้อยก็ ผ่านประสบการณ์ในการ เป็นข้าราชการ ผ่านประสบการณ์ในการเป็น บุคลากรที่เป็นบุคลากรทางการศึกษา นะครับแล้วก็ทำหน้าที่ น่าจะถ้าเป็นครูก็สอนเด็กไม่รู้กี่คนเลยเนาะ เคยนึกถึงเด็กคนแรกไหมครับที่สอน ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความทรงจำเนาะ ว่าเราได้สอนเด็กแต่ผมก็พูดเสมอว่า มันเหมือนเป็นบุญสอนเขาให้อ่านออกเขียนได้
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกหก ทางกลุ่มการเงินจึงได้ขอเชิญข้าราชการครูและลูกจ้างประจำมาเขียน แบบแสดงความจำนงว่าท่านจะขอรับเงินบำเหน็จหรือว่าบำนาญ
เอาตัวสวยๆเลยนะคะ ให้อ่านออกเขียนได้นะคะ เหมือนกันเลย แล้วถ้าเกิดจะให้ดีก็ รบกวนใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วย ค่อยๆเขียนนะคะ ตัวบรรจงสวยๆนะคะสกสคชปคชปสอะไรพวกนี้สหกรณ์เนี่ยเขาก็จะส่งใบแจ้งหนี้มาที่เรา อันนี้เป็นข้อตกลงกันอยู่แล้วว่า เดือนตุลาเนี่ยเราไม่สามารถหักได้ เพราะเราต้องเข้าฐานของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะคะ อย่าลืมว่าเราต้องเข้าฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกคนนะคะ ถ้าไม่ถึง เราอาจจะต้องมีการตัดค่าใช้จ่ายบางรายการที่เราไม่สามารถหักให้ได้ เวลาเราไม่หักเนี่ย เราไม่ได้หักแค่พอมีให้หัก เข้าใจไหมพอพอมีให้หัก ถือว่าเงินเดือนเหลือ หมื่นหนึ่ง แต่สหกรณ์หักมาหมื่นห้าขอหักสักห้าพันได้ไหม ไม่ได้ ต้องยกทั้งชุด ถ้าไม่หักสหกรณ์คือไม่หักสหกรณ์ หมื่นห้าก็คือหมื่นห้าไม่ใช่ว่าหักสหกรณ์หมื่นห้าแล้วหักไว้ให้ห้าพันอย่างนี้ทำไม่ได้นะคะ อย่างสกสคอย่างเงี้ยส่งมาชปคชปสเงี้ย ถ้าไม่หักคือก็ไม่หัก อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย อย่ามาหักว่าเออเอาชปคสักสองร้อยชปสสักห้าร้อยอะไรเงี้ยไม่ได้ ก็คือยกตัดไปเลยนะคะ แล้วก็ไปชำระกันเป็นยอดๆไป นะคะ อย่างนี้ นะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมเลยให้เจ้าหน้าที่ นะคะ เจ้าหน้าที่มาชี้แจงนะคะ เดี๋ยวให้คุณลุงนภานะคะ เชิญคุณลุงนภามาชี้แจงการกรอกแบบฟอร์มนะคะ เราจะไปกันอย่างช้าๆ ท่านอย่ารีบ
สวัสดีค่ะ เอาเรามาเริ่มแบบแบบแรกกันเลยนะคะ แบบแบบแสดงความประสงค์ขอรับนะคะ ทุกทุกท่านรับบำนาญหมดใช่ไหมคะครูมีโรงเรียนก็ใส่ชื่อโรงเรียนด้วยนะคะสำหรับคนที่มีกบขนะคะเราจะติ๊กช่องแรกนะคะ
มันมีเยอะมีเยอะ ไง
เราจะให้ขอรับบำเหน็จดำรงชีพไปเลยพร้อมกันเลยนะคะ ครั้งแรกค่ะ ติ๊กช่องบำเหน็จดำรงชีพนะคะ
ฮะ
มา แบบที่สองเลยค่ะ อันนี้นะคะแบบนี้นะคะเราต้องเราต้องส่งไปกรมบัญชีกลางนะคะ ผิดไม่ได้นะคะบำเหน็จดำรงชีพอ่ะเนาะก๊อฟอ่ะบำเหน็จดำรงชีพแบบที่สาม
ใช่ไหมนี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยคลิกนี้ค่ะ บำนาญ
อ่าโอเคค่ะ ตรงยังคะ
โอเคไปไปไปเราไปอีก
อ่ะตรง อ่ะ แบบที่สองใช่ค่ะใช่
เลขประชาชนนะวันเดือนปีเกิดนะอายุปัจจุบันนะจ๊ะเบอร์โทรศัพท์
อ่า บริบูรณ์สองแสนครั้งที่สาม
อ่าโอเค
อายุเจ็ดสิบ
ค่อยๆดูค่อยๆดูอันนี้ไม่ต้องใส่นางใช่ไหม
หนึ่งแสนค่ะ รวมห้าแสนค่ะ
ใส่นางก็ได้ค่ะจะได้รู้ผู้หญิงผู้ชาย
เหลืออีกสิบห้าเท่าเอาไว้ให้ทายาทตอนเสียชีวิตค่ะ
อ่ามันต้องใส่ให้เต็ม ใส่แต่ชื่อไม่ได้
ไม่ต้องค่ะ
นะคะเพราะเดี๋ยวบางทีพิมพ์ผิด
พอเดี๋ยว
ให้ใส่นามคำนำหน้าด้วย
คำนำหน้าชื่อนะคะให้ให้ขีดด้วยนะคะว่าเป็นนางนางสาวนายนะคะอ่าสุดท้ายนะคะเซ็นชื่อข้างล่างด้านล่างค่ะ ซึ่งทางเราก็ได้แจ้งหนังสือให้โรงเรียนแจ้งคุณครูและนักการภารโรงได้สมัครแอปของกรมบัญชีกลางโดยระบบ Digital Pension เพื่อให้คุณครูได้ยื่นขอรับเงินทำตามแบบ e-filing ซึ่งทางเราก็จะได้มาดำเนินการต่อในการเรื่องขอรับเงินบำเหน็จบำนาญให้แก่ข้าราชการครูและลูกจ้างประจำที่จะเกษียณอายุค่ะ
ถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยเวลาแก้ไขมันแก้ไขยาก
เดี๋ยวค่อยทีหลังก็ได้
มันเป็นระบบ
อ่าเราจะรีบ
นะคะเป็นระบบที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อความสะดวกซึ่งท่านเองนะท่านก็สามารถติดตาม
ไปก่อนก็ได้
ติดตามการดำเนินงานของกรมบัญชีกลางได้เหมือนกันจาก e-pension ตัวเนี้ยนะคะโปรแกรมเนี้ยติดตามได้เหมือนกันว่าของท่านมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนไหมหรือต้องเพิ่มเติมตรงไหนไหมเนี่ยแล้วก็สามารถดูได้เหมือนกันนะคะ
กันโดยทั่วไป
จากการที่เรียกคุณครูและลูกจ้างประจำมาดำเนินการเขียนขอรับเป็นบำเหน็จบำนาญก็ได้สร้างแบบประเมินความพึงพอใจนะคะปรากฏว่าคุณครูและลูกจ้างประจำก็พึงพอใจค่ะทางเราทางกลุ่มบริหารงานการเงินได้แนะให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาไปค่ะนอกจากนี้นะคะกลุ่มบริหารงานการเงินยังดำเนินการบริการเพื่อนครูข้าราชการบำนาญลูกจ้างประจำโดยจัดทำโครงการ One Stop Service ค่ะการเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลและการศึกษาบุตรภายในห้านาทีได้รับเงินสดกลับไปค่ะแต่คุณครูต้องกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ สวัสดีค่ะและพบกับกลุ่มการเงินอีกครั้งนะคะ
ใครจะมองดูครูอย่างไร ลำบากแค่ไหนหรือด้อยเพียงใดไม่เคยกังวล
เป็นครูนานมาลูกศิษย์ลูกหามีเต็มตำบลแสนสุขยิ่งล้น เสียงคนเขาเรียกครู
พอตะวันเริ่มโผล่ขอบฟ้า ไม่อยู่ชักช้าเพราะนักเรียนมาต้องการ ความรู้ ไปโรงเรียนกันไม่เปลี่ยนแปรผันทำหน้าที่ครู ถ่ายทอดความรู้ คิดจะให้เด็กได้ดี
หัวใจคุณครูสุพรรณเขตสามทุกผู้ ดูเถอะนาน้องพี่ ใหญ่ยิ่งสุดแรงป่านนี้ เพราะรักศิษย์นี้เหมือนลูกตน
B benevolence, E eagerness, C compliance.